สวัสดีนักปั่นสล๊อตทุกคนนะครับผม วันนี้ถือทุนมาสองร้อยนะเพื่อนๆ มาดูกันเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อนๆ วันนี้ถือเงินมาสองร้อยบาท เมื่อกี้ผมเช็ค bet เริ่มต้นจากที่ bet สิบบาทนะ เพื่อนๆสิบบาทห้าสิบสตางค์แล้วผมก็ลดลงมาที่เก้าบาท เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูนะ สลับ bet ไปเรื่อยๆครับ พอดีมีคอมเมนต์คนหนึ่งเขาบอกว่าเล่น bet สิบห้าตลอดแล้วเสียเนาะมีทุนห้าร้อยบาทอะไรเงี้ย คือจริงๆก็เพื่อนๆที่ดูคลิปผมก็น่าจะรู้นะครับว่าเราเล่นสล๊อตได้ตังค์เพราะอะไรนะ ผมนี่จะเปลี่ยน bet แทบตลอดเวลาโหสวยนะครับผม ผมจะเปลี่ยน bet แทบตลอดเวลาเลย โอ้โห เฮ้ยมันทำไมมันลงสวยอย่างเลยวะ แรกๆก็เงียบอะเสียดายนะโลไม่ลง อืม ปากสิงโต เฮ้ย ต่องนว่ะ อ้าว สวยครับ ว่าไง โอ้โห สามคอมโบอีกแล้วนะ เพื่อนๆ อืม ไป เช็ค bet สิบสามบาทกัน อืม สวย งุ่นต่อไหม มับ <laughs> ไปค้างอะไรอยู่ข้างบนวะอโด ค่อยๆเล่นนะเพื่อนๆ ใจเย็นๆครับผม โอ้เฮ้ย <laughs> ปาดห้าซะงั้น โอ้นึกว่าจะไม่ปาดอะไร สวยนะ เนี่ยนะเพื่อนๆเราก็ ใจเย็นๆค่อยๆกดไปนะ วันนี้ผมจะมาเน้นที่ bet สามสิบนะแต่เราจะเริ่มที่ bet สามสิบเลยไม่ได้แล้วก็ โอ้โหเกือบไปแล้ว แล้วก็จะเล่น bet สามสิบยาวๆเลยก็ไม่ได้นะเพื่อนๆผมจะค่อยๆเล่นไปเช็ค bet ไปเหมือน ให้มันจำอาการเราอะว่าแบบเฮ้ยเรามาเล่นนานแล้วนะ เรามาเล่นนานแล้วนะแล้ว โอ้โหเกือบห้าว่ะ <laughs> อืม ขึ้น bet มาที่สามสิบก็ปาดนะ ต้อง ลุยต่อ ผมจะมาเน้นที่ bet สามสิบนะผมบอกเลยวันนี้เพราะว่า เพื่อนในกลุ่มไลน์เขา เขาโชว์แต่ละรูปนะ เขาทั้ง super win ทั้ง mega win แล้วก็ทั้ง big win อะ bet สามสิบล้วนเลยนะ ส่วนมากจะ จริงๆมันมันก็แจกทุก bet แหละเพื่อนๆมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาขึ้นอยู่กับอะไรเนาะแต่ว่า ผมว่า สำหรับ ทุนสองร้อยบาทนี้ คำว่า bet สูงนี้เหมาะกับ bet สามสิบ bet สี่สิบห้าอะไรประมาณนี้เนาะ ผมว่ามันเหมาะผมเลยกะจะมา ยิงยาว bet สามสิบให้เพื่อนๆดู แต่เราไม่เริ่มจาก bet สามสิบนะแล้วก็จะไม่อยู่สามสิบตลอดนะเพื่อนๆทำไว้ก็คือ อ่ะดูอาการแหละถ้ามันดูดสักสามรอบเงียบสี่รอบเงียบคุณจะฝืนกดตะบี้ตะบันกดไปไม่ได้นะเพื่อนๆนะ ดูดิ คือแบบ ในเมื่อมันไม่มาแล้วทุนเราก็เหลือน้อยเราก็ลดนะลดในที่นี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไปซะหนึ่งบาทอะไรนะอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆแล้วก็ลดลดดูอาการนะ ลดสัก bet สอง bet อะไรอย่างเงี้ย อือหือ เจอช่วงดูดแล้วว่ะ เงียบมากเลย แต่ส่วนมากฟีเจอร์จะมาในตอนที่โอ้โหปาดห้าว่ะ ส่วนมากจะมาใน ตอนเวลาที่ตังเราใกล้จะหมดนะเพื่อนๆเป็นไรก็ไม่รู้นะสำหรับประสบการณ์ผมนะ ที่แบบ เล่นมาตลอดส่วนมากจะได้ตังค์เพราะว่า เงินมันลดว่ะ เงินมันจะลด แทบเกือบหมดนะ เหมือนถือมาสองร้อยเมื่อกี้แหละ ผมกดอยู่ที่ bet สามสิบเนาะ กดไปจน เหลือเจ็ดสิบเนาะเจ็ดสิบหกสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะฟันมาให้เรา เดี๋ยวผมขอ ลดดูอาการก่อน เพื่อนๆเมื่อกี้มันปาดห้าให้เรานะ จริงๆก็อยากยาวนะถ้ามีทุนแต่ว่า ทุนเรามันล่อยหลอไปแล้ว เช็คดูอาการนะเพื่อนๆปรับเบ็ดขึ้นปรับลงนะ ตามให้ทันเลยนะ อืมหมุนนานนะ ก็สำหรับใครที่ติดตามก็น่าจะรู้นะครับเพราะว่าผมเล่นตามฟีลลิ่งเลยนะ ผมเล่นตามรูปแบบที่แบบ ผมเคยได้กับมันทุกวันอ่ะ อืม ไอ้มงกุฎมาสองนี่มาบ่อยๆนะมาพร้อมไวแต่ก็ ไม่ได้ปาดสักที <laughs> เพื่อนๆดูดิเงินเหลือห้าสิบบาทนะ เอาไงดีวะ อ่าปาดเข้าทุน ไม่รู้แหละ ไม่ลดนะผมขอสู้ต่อนะเพื่อนๆ เพราะว่า คลิปนี้เราจะมายาวที่ bet สามสิบ แต่ bet สามสิบในที่นี้ผมก็ปรับขึ้นปรับลงนะเพื่อนๆ แล้วก็ผมขอพูดอีกอย่างนะ โอ้ยโอ้โห อะไรวะเฮ้ย อือหือมงกุฎนี่มัน ล่อซะแบบ เหมือนจะมาว่ะ โอ้โห อ่ะๆขอไปเพื่อนๆเมื่อกี้กำลังจะพูดนะว่าแบบ มันก็ไม่ชัวร์เสมอไปเนาะเพื่อนๆผมนี่มาเล่นให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะ มาเป็นแนวทางเฉยๆนะมันไม่ได้ชัวร์อะไรทุกอย่างนะเพื่อนๆมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ต้องทำเหมือนผมมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ช่วงเวลาไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรเลยนะเพื่อนๆ ก็ มันเป็นแค่แนวทางแล้วก็เป็น ทำให้เพื่อนๆรับชมอะว่ามันได้เพราะอะไรมันได้ยังไงนะ เพื่อนๆ ผมก็ไม่ได้แนะนำนะว่ามันจะต้องมาว่ามันจะชัวร์หรือว่ามันจะอะไรเอาเฮ้ย Bonus ว่ะเฮ้ยกูพร่ำอะไรเนี่ยแม่ง Bonus มาเลย <laughs> เห็นมันเงียบๆนะครับเพื่อนๆโอ้โหนึกว่าเงินจะหมดแล้ว โอ้โหเข้า Bonus ซะอือแล้วก็เข้าที่ bet สามสิบด้วยนะเพื่อนๆโอ้ขอฟันนะขอฟันนะ ต้องฟันนะ <laughs> ไม่ฟันไม่ได้นะทุนเหลือน้อยมากเลย โอ้ดอกแรกก็โล่เลยวะ ผมจะย้ำไปที่เดิมนะ ขอดาบแล้วกัน อือหือโล่อีกแล้วโล่สองอีกแล้ว โอ้ มาแบบนี้น่าจะโล่สามแล้วว่ะเพื่อน เฮ้ยดาบคู่ว่ะ โอ้โห กูขอเปลี่ยนแล้วกัน ดาบว่ะฟันไหมเอ้ยได้นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยสามร้อยก็โอ้แล้วมัน อืมไม่น่าตีคืนเลย อย่างน้อยๆก็เป็นโล่ก็ยังดี เออสี่ร้อยแปดสิบเรามีอยู่สี่สิบเอ็ดบาทนะข้างนอก เป็นห้าร้อยยี่สิบ ผมขอกดต่อแล้วกัน เพราะว่าผมถือทุนมาสองร้อยนะ จริงๆก็ ผมแนะนำให้ถอนนะครับผมเพื่อนๆอย่าโลภนะเราต้องมีสตินะ แต่ผม ถือทุนเข้ามาสองร้อยนะผมก็อยาก ให้มันบวกเกินสักห้าร้อยหน่อยอ่ะสักหกร้อยเอาไป หกร้อยเจ็ดร้อย ผมว่าพอประมาณกับ ทุนที่ถือเข้ามานะเพื่อนๆโรม่า ก็ เพื่อนๆน่าจะรู้นะแทบทุกคลิปเลย ให้มันให้แน่ๆนะ แต่อย่าไปเล่นจนถึง ตอนช่วงที่มันดูดคืนแล้วกัน แต่ผมยังมั่นใจนะว่า มันต้องให้ผมอีกเพราะว่าโอ้โหหมุนนานจังเลยวะ เพื่อนๆหมุนนานมากเลย เฮ้ย ค้างหรือเปล่าวะเนี่ย หมุนไม่หยุดเลย เฮ้ยตัวเลขข้างบนก็ไม่รัน อะไรวะเนี่ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ยมึงหมุนตั้งนาน มาเอาขวานให้ผมเนี่ยนะ โอ้โห เออก็ คุ้มกับที่รอคอยนะ free spin ไหม free spin ไหม โอ้ไม่นะ เฮ้ย พูดยังไม่จบเลยว่าโรม่าน่ะมันให้น่ะมันให้นะ โอ้โห แปดร้อยเลยนะเพื่อนๆแปดร้อยหกสิบหกเดี๋ยวผมขอขึ้น bet กดไปถ้าไม่ได้จบที่แปดร้อย เป็นไง โอ้พูดยังไม่จบเลยโอเค ผมขอถอนที่แปดร้อยแล้วกันนะเพื่อนๆ หลายกลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ Money Ez Channel สวัสดีครับ